ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง และก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนั่นเอง แล้วก็วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ จะตรงกับวันที่ดีมาก เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง มีรถปล่อยอยู่หลายคันมากนะครับ พอดีเมื่อกี้พี่ต่ายเดินมาเข้างาน เห็นรถคันหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง สีดำเขาใส่คิ้ว แล้วก็บังเอิญมีเมื่อวานน้องท่านหนึ่งโทรถามว่ารถสีนู้นต้องใส่คิ้วแบบไหน รถสีนี้ต้องใส่คิ้วแบบไหน อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูกันอีกสีนึงละกัน เพราะว่าสีขาวเคยพาดูละ อ่ะ เรามาดูกันว่าสีดำเขาใส่แล้วเขาคือไหม ไป เราไปดูกัน ครับ แล้วก็เป็นเจ้าคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดู ก็ต้องบอกว่าเห็นแวบแรกเนี่ยเขาดูสะดุดตามาก เออ แปลกหูแปลกตาจากที่เราเคยเห็นมาก คือรถเดิมๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอเขามาแต่งอย่างเงี้ย ดูดุดันขึ้นมากสีดำ เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูว่าเขาทำอะไรมาบ้าง อ่ะ ขอบอกรุ่นรถก่อนละกันนะครับ คันที่เราเห็นคันนี้นะครับ จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับสีจะเป็นสีดำราคาเงินสดอยู่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง อ่า รถ อ่า แม็กตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ ตัวเกียร์นะครับ อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ เพราะว่าเขาไม่มีสัญลักษณ์บอกนั่นเอง แต่ว่าคันนี้ที่เขาแปลกแตกต่างไปจากคันอื่นก็คือเขาใส่คิ้วล้อมา นี่ คิ้วล้อ คิ้วล้อแล้วก็ตัวราวหลังคานะครับ เผื่อใครอยากใส่ เนี่ย ตัวนี้คือเดิมๆจะไม่มีมาให้ครับ ตัวนี้คิ้วล้อ ตัวนี้จะเป็นขนาด หก นิ้วนะครับเนี่ย แม็กเป็นแม็กเดิม สวยครับ สำหรับใครที่ชอบความดุดันที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ถ้าเอาสติกเกอร์ของเอาสัญลักษณ์ของเจ้าตัว V-Cross มาใส่อีกนี่ น่าจะกลมกลืนเลยทีเดียว แล้วก็คันนี้นะครับ ลูกค้ามีการใส่ตัวราวหลังคาเพิ่ม ตัวนี้ครับนี่ อันนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นเจาะหรือเป็นแปะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสี่ประตูเขาจะมีเขาเรียกว่าหลุม มีเบ้ามาให้อยู่แล้วนะครับ สามารถ ขันน็อตได้เลย เราไม่ต้องเจาะหลังคานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ไม่มีเจ้าตัว Z อยู่แถวนี้ที่เป็นเขาเรียกว่ายังไงอะเดิมๆพี่ต่ายจะได้ถ่ายให้ดูแต่ว่าดูเจ้าตัว แซด พี ก็ได้อะถ้าสมมติรถไม่ใส่ก็จะประมาณนู้น เนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ว่าเจ้าตัว Z เนี่ยใส่ครับ ก็จะแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่ต่ายเดินไปดูข้างบนให้ อ่ะมุมนี้ ครับก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายถ่ายสั้นๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดติดตามรับชมนะครับอันนี้พี่ต่ายก็ถ่ายให้ดูเป็นไกด์ไลน์เผื่อใครอยากจะแต่งรถแนวนี้สไตล์แบบนี้อ่าก็ดูได้เลยว่า สวยหรือไม่สวยนะครับเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันไม่ต้องว่ากันนะครับ <laughs> บางทีเราไม่ชอบคนอื่นก็ชอบอย่างเงี้ยเออครับก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ